หาฟ้าหาฟ้าหาฟ้า
อ๋อ หาป้าหาป้า
หาฟ้าหาฟ้า
ตรวจ
เป็นไงบ้าง
อย่ากด
เป็นไงบ้าง
อ่ะ
เป็นไงบ้าง ตรวจแล้วเป็นไง
ตัวหนู
ตรวจแล้วเป็นไงคะ
หน่อยตัวหนูหน่อย
เอาตรวจให้หน่อย
ตัวละ
ตรวจแล้ว อืมเขาตรวจ ตรวจได้ไหมคะ
อ้าหนูด้วยนะหนูด้วย
อ๋อพยาบาลตรวจ
โอ้โหทำไมคนไข้เยอะจังเลยอ่ะเอาตรวจคุณหมอแล้วทีเนี้ย เอา
อ่ะแบ่งแบ่งให้ให้ให้น้องด้วยเออ
เอาแบ่งกันบ้างเอาปังไปตรวจไหม
ยินเอามาเร็ว บึนบึนแล้วบีบึน
บึ้นบึ้นบึ้น
อืมโอ้โห พยาบาลเท่มากเลย พยาบาลไปไหนครับ พยาบาลไปไหนครับ
การระบาด
พยาบาลมาทางนี้หน่อย พยาบาล พยาบาลมาทางนี้หน่อย พยาบาลมา มาเร็ว